ตอนนี้ทุกอย่างสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูสักครู่หนึ่ง ยินดีด้วยนะฮะคุณได้รับการอนุมัตินะครับ 500 บาท โอ้ สำหรับใครที่ไม่ถูกหวยเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาหาตังค์จ่ายค่าหวยกันนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะลองเข้าไปดูว่า PlayNext Extra เนี่ยนะครับมันจะยังคงสมัครเหมือนเดิมอยู่หรือไม่นะเดี๋ยวจะลองทำการสมัครให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเอาจริงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหวยหรอกนะแค่พูดขึ้นมาเฉยๆนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะสมัครผ่านไหมนะครับก่อนอื่นคุณผู้ชมที่อยากจะสมัครจริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเตรียม statement มาเลยครับผมจากธนาคารนะคุณใช้ธนาคารไหนก็ได้นะครับผมไปที่แอปธนาคารเสร็จแล้วก็เลือกไปตรงคำว่า statement นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เขาส่งมาเป็นอีเมลก็ได้คุณแคปไว้รอเลยนะครับผมทำจัดการไว้รอเลยนะครับเวลากรอกจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่ในส่วนของแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะ ปิดหน้าจอไม่ให้คุณเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะก่อนอื่นผมเข้าไปที่ตรงคำว่าการเงินซึ่งรูปแบบของการให้บริการล่าสุดนะครับมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะฮะ หน้าตาฟังก์ชันการเงินก็เปลี่ยนไปผมจะเลื่อนมาดูนะฮะแล้วผมจะสมัครในส่วนของ PlayNext นะกันนะครับผมโอเคในส่วนของ PlayNext เนี่ยมันจะมีหลายตัวนะครับแต่ว่าตัวที่ผมจะเลือกก็คือจะเป็น PlayNext ธรรมดานะไม่ใช่ PlayNext Extra นะผมเอาตัวธรรมดาเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเงินติดมือนะฮะ เราต้องการจะใช้เงินสดเนี่ย <laughs> นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเบื้องต้นจะเด้งมาในส่วนของ การกรอกข้อมูลในครั้งก่อนๆนะฮะซึ่งผมได้ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับราชการไว้เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนใหม่รอบนี้นะครับผมจะใส่เป็นอาชีพอิสระดูซิว่าจะได้หรือไม่นะครับผมเป็นเจ้าของธุรกิจนะจะไม่ใช่อาชีพอิสระผมเป็นเจ้าของธุรกิจจะลองใส่ในชุดข้อมูลของเจ้าของธุรกิจดูว่าได้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมเลื่อนก่อนนะครับกิจการส่วนตัว นะฮะ แล้วก็เป็นธุรกิจนะฮะ เดี๋ยวนะผมให้เป็นนี่แล้วกันนะขายจริงๆขายของออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมลองดู อ๋อนี่โอเคธุรกิจค้าปลีกส่งแล้วกันนะครับรายได้นะครับข้อมูลเงิน จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทขึ้นไปนะครับชื่อบริษัทกิจการ ของผมชื่อทรัพย์มงคลพาณิชย์นะครับเดี๋ยว ทรัพย์มงคล นะพาณิชย์โอเค ส่วนบ้านเลขที่จะเป็น นะครับ ชื่ออาคารไม่มีนะครับผมชั้นไม่มี ตอกซอยหมู่ 9นะฮะ ถนน เลี่ยงเมืองนะฮะใส่แบบนี้เลยครับ แล้วก็จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ โอเคผมใส่ข้อมูลไปนะผมใส่ข้อมูลไปนะครับกรอกตามนี้ของผมมานะคุณผู้ชมแบบไหนก็กรอกแล้วกันนะครับ เคยมีสินเชื่อกับธนาคารหรือไม่ผมใส่คำว่าเคยแล้วกันนะฮะลองดูซิว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมนะในส่วนนี้ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไปตรงคำว่าถัดไปเลยเดี๋ยวขอดูรายละเอียดสินเชื่อแป๊บนึงแล้วกันนะเพื่อความชัวร์ ในหน้าของรายละเอียดสินเชื่อคุณผู้ชมก็เข้ามาศึกษาได้นะในส่วนนี้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะถัดไป หลังจากนั้นนะครับจะเป็นในเรื่องของสัญญาในส่วนสัญญาตรงนี้อย่าลืมอ่านด้วยนะฮะอย่าลืมอ่านด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนมาด้านล่างเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการกรอกข้อมูลนั่นเองนะครับผม โอเคทุกอย่างโอเคแล้วนะครับผม ก็ในส่วนนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบกดนะครับให้ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะเพราะระบบการประมวลผลใช้เป็น AI ในการประมวลผลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเลื่อนขึ้นมาเยอะๆปั๊บเนี่ยโดยที่คุณไม่กดดูอะไรเลยเนี่ยมีโอกาสไม่ผ่านเยอะเหมือนกันนะครับนะลองคลิกดูลิงก์ต่างๆของเขาดูก็ได้นะในส่วนของบริการของเขานะครับผมโอเคคลิกดูประมาณนี้นะฮะคลิกดูอะไรไปก่อนนะฮะ อ้าวกลับศูนย์ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ คลิกดูไปก่อนนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเคเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ เอาใหม่ เมื่อคุณดูทุกอย่างเรียบร้อยนะครับให้กดคำว่ายอมรับนะครับผม หลังจากนั้นจะเป็นการยินยอมในส่วนนี้นะเน้นย้ำนะครับอย่ากดปึ๊กกดปึ๊กกดปึ๊กไปเลยนะให้ทิ้งระยะห่างไว้นิดนึงนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือไม่แต่ในกลุ่มที่เขาทำแล้วเขาได้กันคือเขาจะเว้นไว้นิดนึงเขาบอกว่าเพิ่มโอกาสในการได้เพราะว่ามันจะใช้ AI ในการคำนวณนะครับเว้นระยะให้มันนิดนึงแล้วกดยินยอม เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ หลังจากนั้นในส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็อ่านข้อมูลก็ได้นะครับเลื่อนมานะเขาบอกว่าถ้าเกิดติดต่อปัญหาหรือว่ามีอะไรต้องการติดต่อนะครับผม1240กด3นะฮะจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับผมโอเคทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะกดยินยอมไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามันจะผ่านหรือไม่นะฮะโอ้มันลึกกึ๋ยเดี๋ยวเราก่อนเรายังไม่ได้อัปเดตนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องรอนะ ตอนนี้ทุกอย่างสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูสักครู่หนึ่ง ยินดีด้วยนะฮะคุณได้รับการอนุมัตินะครับ 500 บาท โอ้โห เล่นซะเหลือกินเหลือใช้กันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมกรอกข้อมูลไปอย่างอลังการนะฮะได้วงเงินสินเชื่อ500 บาทนะฮะ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเทคนิคการกรอกก็คือ คุณกรอกนะฮะในช่วงที่กรอกเนี่ยเว้นระยะไว้นิดนึงอ่านข้อมูลมีอะไรให้คลิกคลิกนิดนึงนะครับเพิ่มโอกาสนะไม่ใช่ว่าได้ทุกคนนะมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสเพราะว่าผมเคยกดสมัครครั้งก่อนๆหน้าไม่ค่อยได้ใช่ไหมรอบนี้ลองใช้สูตรดูนะครับผมก็สามารถที่จะได้รับวงเงิน500 บาทครับคุณผู้ชมฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณผู้ชมอยากจะลองดูนะอยากจะเอาเงินไป จ่ายค่าหวยก็ลองดูได้นะส่วนใครที่พอได้วงเงินแล้วนะครับคุณผู้ชมวิธีการถอนออกก็คือให้คุณโอนจาก ทรูมันนี่วอลเล็ต เข้าสู่บัญชีธนาคารแล้วก็ไปกดเป็นเงินมาก็จะสามารถใช้เป็นเงินสดได้นะครับยกเว้นว่าวันที่คุณโอนเป็นวันศุกร์นะครับเงินจะไปเข้าอีกทีก็คือวันจันทร์ เงินจะไปเข้าอีกทีก็คือวันจันทร์ นะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะโอนก็อย่าลืมดูวันและเวลาด้วยนะครับส่วนใหญ่เขาให้บริการก็คือจะเป็นวันที่เปิดทำการตามปกตินะตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมก็สามารถที่จะให้บริการได้แบบสะดวกนั่นเองนะครับผมโอเคฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้กับช่องขวัญใจชาวบ้านด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมีข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้อีกเพียบเลยครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ